สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ My Android PC TV จะมา สอนลงมอดเด็กแว้นกันนะง่ายๆครอบ ES5 เลยครับ โอเค ไปหาที่เราดาวน์โหลดมอดมาไว้ ไว้ในเมกาเนี่ย ลบกัน ตัวนี้นะครับ ตัว เนี่ย โหลดมาแล้วก็แตกไฟล์ครับ ต่อไป จะมีไฟล์2ตัวครับ คลิกค้างที่นามสกุลไฟล์เป็น SCSI นะครับ ให้คัดลอกหรือตัดมาก็ได้ มาที่ Android Data แล้วก็ com Rockstar นะ นี่ครับ แล้วก็วางไป อันนี้ผมวางแล้วครับ มันจะขึ้นมาแบบเนี้ย ให้นำไปใช้เขียนทับนะ แล้วไปดูในเกมกันเลย ตัดแบบ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วนะให้เปิด TO ขึ้นมานะครับผม คลิปแบบนี้ จะอยู่บน แบบนี้นะครับผมคลิกไปนะ ขึ้นมาแบบนี้แล้วกดอันที่กากบาท ด้านล่างแผนที่นะครับผม กดไป มาละ เนี่ย มีคนเลย เราไม่ยิงแล้วตอนนี้ต้องลงไปแล้วก็ยิง เนี่ยขึ้นรถ ไป อันนี้มันไม่มีวันตายนะไอ้นี่ เจ๊ แบนนะเล่นไปเรื่อยๆเลย สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ สวัสดี
Yeah.